เริ่มก่อนก็ได้ครับ
เอาตีเข็ดก็ได้ครับเอาก่อนเลย
อ่าครับ
จะโดนอะ
ซีเคทว่าไงครับ
ผมโดนเขาเรียกครับเรียกเฉยๆให้ไปเปลี่ยนสีชุด
อ่าครับผม
ขอดังกว่านี้นะครับพูดดังๆหน่อย
ตะโกนได้เลยครับซีเคท
เขาให้ผมไปไล่ผมไปเปลี่ยนสีชุดเฉยๆครับ เพราะผมไม่เปลี่ยน
จริงไหมครับแจ็คกี้
จริงครับจริงจริงจริงเพราะว่า เรื่องเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาคุยกับคนในครอบครัวผมว่า หยินหยางอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่รู้ว่าข้อความประมาณไหนแต่ว่าเกี่ยวกับหยินหยางเนี่ยผมก็เลยบอกว่า งั้นผมก็ถามเขาว่า มันจะเป็น ไอ้หยางนี่สีขาวใช่ปะที่ผมถามวันนั้นใช่ปะเจษ
เออใช่
อ่ะถ้าหยางสีขาวเนี่ย
ใช่
แล้วผมก็บอกเขาว่าถ้าผมเป็นหยินใช่ไหม แล้วผมก็พูดต่อว่า ถ้าสรุปแล้วคุณเป็นหยางจริงเนี่ย งั้นคุณมาถอดบัตรประกันเรียกผมไหม สักหนึ่งเซต10 คนเนี่ยใครหายใครหายคือ จบเลยเซตเนี่ย หายทุกคนคือจบ เขาบอกไม่เอา แล้วผมก็ให้เหตุผลไปต่อว่าผมนี่แหละจะมาเป็นหยินกับหยางในเวลาเดียวกัน ผมก็เลยไล่เขาไปเปลี่ยนสีแต่ผมไม่ได้ชิงสีเขานะ อันนี้คือผมจะชิงผมไล่เขาไปเปลี่ยนสีเฉย
ครับว่าไงครับซีเคท ได้มีคำพูดนั้นออกจากปากซีเคทนะครับ
ผมไม่ได้พูดครับ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าผมไม่ได้พูดกับเขา แบบนี้
ต่อให้ไม่พูดก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมก็ไล่สีเขาอยู่ดี
อ่า เหตุการณ์มีเท่านี้ใช่ไหมครับเรื่องต้นเหตุนะครับเป็นเรื่องไล่สีใช่ไหมครับ
คือประมาณนี้ครับมันมีอีกครับแต่ว่า น้องผมแจ้งมา พูดว่า หยินกับหยางเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเว้ย เขาพูดกับน้องผมในครอบครัวมา
ครับในครอบครัวมีหลักฐานบ้างไหมครับ ของแจ็คกี้ครับมี
ไม่น่ามีนะเพราะวันนั้นคือวันที่แตกพอดีแล้วก็เข้ามาใหม่มั้ง
อ๋อครับผม ถ้าเป็นเรื่องไล่สีผมไม่สามารถให้เล่นได้นะครับแจ็คกี้ เพราะยังไม่ได้เปิดให้ไล่สีครับ
ไม่ได้ชิงสีนะครับวันเนี้ย
ครับ
ถ้าชิงสีเล่นไม่ได้อันนี้เข้าใจครับ แต่ถ้าไล่สีเนี่ยผมก็ทำเหมือนกรณีฮกซุนที่ผมเคยทำอะ
ครับนั่นครับผมก็ตัดสินเหมือนเดิมครับว่าไม่ให้ไล่สีครับ
แล้วทีนี้เขาก็พูดมาว่าแบบถ้าสมมุติว่าผมจะตีเขาอะเขาจะดึงตัวคนในครอบครัวผมกลับไป
แต่ อ่าซีเคทได้พูดไหมครับ
แต่ตอนนี้ดิดยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวพี่เนี่ย
ผมถามว่าได้พูดไหมครับ
ผมพูดประมาณว่า ถ้าต้องเล่นจริงๆผมจะให้ดิดมากลับมาอยู่ในสล็อตผมเฉยๆครับ
ซึ่งดิสเนี่ยกำลังจะเข้าสล็อตผมครับ
แต่ตอนนี้ดิด เป็นประชาชนครับ
ดิสเป็นคนในแก๊งเก่าผมครับ
ติดคูลดาวน์
ซึ่งกำลังจะเข้ามาใหม่ซึ่ง make sense อยู่แล้วว่ามีอดีตอยู่ประวัติแก๊งอะไรมีชัดเจนอยู่แล้วครับมีบันทึกอยู่แล้วว่าเคยอยู่แก๊งอะไรมาก่อน
เอ
ซึ่งแก๊งที่กลับมาตั้งก็เป็นแก๊งชื่อเดิมและดิสก็จะเข้าแก๊งชื่อเดิมเหมือนเดิม
อ ดิดก็เคยมีประวัติอยู่ที่ซีเคทเหมือนกันครับพี่
อันนั้นเขาขอผมไปนะขอไปเล่นกิจกรรมสอนอนะ แล้วต่อให้เขาจะขอหรือไม่ขอผมเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่คุณทำเนี่ยคือคุณมาจะมาดึงตัวต่อหน้าที่เราคุยกันอยู่ว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะตีผมมาผมจะดึงตัวดิสกลับนะเพื่อข่มขู่ผมไม่ให้ผมตีคุณเหรอ ถูกไหมครับ TC อันเนี้ยแสดงว่าเขาแบบข่มขู่ไม่ให้ผมเอาตัวดิสไม่ตีเขาเพื่อจะเอาตัวดิสกลับไปเพื่อมานั่งแบบใช้คำพูดขู่ผมว่าห้ามตีนะถ้าตีเดี๋ยวจะเอาดิสกลับนะ ส่งประมาณนี้ครับ
อ่า ครับซีเคทได้พูดไหมครับผมถามเท่านี้แหละ
ผมไม่ได้ข่มขู่นะครับ
ผมถามว่าคุณจะแบบว่าขู่เขาว่า จะเอาตัวกลับอย่างเงี้ยครับถือว่าข่มขู่นะครับ
ไม่ครับผมไม่ได้บอกว่าจะเอาตัวกลับนะครับผมแค่บอกว่าถ้าต้องตีจริงๆผมจะเอาดิสเข้าสล็อตเฉยๆครับ
อ่า
มันต่างไหมครับมันต่างไหมมันต่างไหมครับ
ไม่ได้มีแนวโน้มที่ข่มขู่
อ่าในมุมมองผมนะครับแล้วก็ ที่ฟังมาหลายๆคนก็ ผมว่าอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการข่มขู่ครับ มีอะไรตกลงไหมครับ ซีเคทลองคุยก่อนไหมครับ เป็นเรื่องคำพูดอย่างเงี้ยผมให้เล่นนะครับ ผมถือว่าข่มขู่เขาเหมือนว่า ไม่ยอมครับถ้าคือเขาจะตีผมผมจะเอาคนนี้กลับทั้งที่ ดิสอะอยู่กับ21มาก่อนครับ
ว่าแต่ดิสเป็นประชาชนนะครับตอนนี้ตีคูลดาวน์
นั่นแหละครับคือ
คือเขาออกเพราะว่าเขาจะมาเข้ากับผมไง เขาออกจากคุณมาเพื่อมาอยู่กับผมอะแต่คุณจะดึงเขากลับไปอะ อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว ตามหลักอะมันก็ขัดผลประโยชน์กันแล้ว
เอายังไงดีครับซีเคท ผมว่าลองคุยกับเขาก่อนไหมเรื่องคำพูด
ไฟติ้งแจ็คกี้9 RO นาว
เฮ้ย TC คนนี้ดีนะ มีแบบ ไม่ให้เล่นคือไม่ให้เล่นอะ ก็ดูแบบเที่ยงตรง
ลองตกลงกันไหมครับหรือจะลองไปปรึกษากันก่อนไหมครับซีเคท ถ้าเป็นการไล่สีเฉยๆผมไม่ให้เล่นอยู่แล้วครับ
อันนี้ไม่ได้ตีเพราะไล่สีนะครับอันนี้เรื่องคำพูด
ผม ใช่ครับใช่ครับผมอธิบายให้ทางซีเคทเข้าใจ ว่าเป็นคำพูดครับเป็นเรื่องคำพูด
เออมึงต้องเป็นแบบนี้เออคนนี้แม่งดูมันดูโง่แต่มันฉลาดอะ
คือ
เลื่อนตำแหน่งด่วนเลย
ถ้าไม่พร้อมก็คือต้องไม่พูดอย่างนั้นนะครับ เอาไงดีครับซีเคท
อืม คือแบบนี้มัน เรื่องติดด้วยเหรอครับเรื่องคำพูดแบบนี้
ติดครับติดครับเรื่องคำพูดติดครับ ประโยชน์ด้วยครับ
ลองถามสองแก๊งซ้ายไอ้ขวาคุณก็ได้ครับว่าติดเปล่าเรื่องคำพูดแบบเนี้ยลองถามเขาดูก็ได้
เราขั้นต่ำกี่ใบครับ
ลองคุณอยากเล่นไหมครับผมถามเท่านี้ถ้าไม่อยากเล่นลองคุยเขาก่อนไหม แต่ถ้าอยากเล่นก็ต้องคุยครับตกลงกันที่ใบครับ
อ๋อถ้าคุยเรื่องใบคือมันจะต้องตกลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ถ้าลองคุยก่อนไหมว่าเออ
โอเคครับ
แล้วถ้าไม่เล่น
ผมจ่ายเท่าไหร่
แล้วถ้าไม่เล่นทางออกที่ดีที่สุดคืออะไรครับ
ลองถามแจ็คกี้ได้เลยครับ ลองยื่นข้อเสนอให้กับแจ็คกี้ได้เลยครับ นะครับ
ถ้าไม่ตีมีทางออกที่ดีกว่านี้ไหมครับพี่แจ็ค
ทำอะไรได้บ้างครับ TC ของครอบครัว
ก็สามารถนั่นแหละครับเรียกเงินได้ครับ
ต่ำสุดสูงสุดเท่าไหร่ครับไม่เหมือนแก๊งเนาะ
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับ
ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่น่า ดู ผมเช็คแป๊บ
ได้ครับเดี๋ยวเช็คก่อนนะ
ครับพี่
ไม่ไม่ ไม่ใช่ ใช่ครับ โอ้โห
สูงสุด3ครับ
อ๋อสามเนาะ ก็คือถ้าเขาไม่อยากเล่นเนี่ยผมให้เขาทำอะไรก็ได้ถูกไหมครับหนึ่งอย่างเป็นการขอจบถูกไหม
แล้วแต่ครับแล้วแต่คุณแจ็คกี้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมเสนอก็ได้ เอางี้ก็ได้ครับ คนไหนที่พูดวันนั้นนะครับ คนไหนที่พูดวันนั้นเหรอ
พูดคำไหนครับ
ที่คุยกับผมวันนั้นนะครับคนไหนเป็นคนยืนคุย
ผมครับ
อ่ะเดินมาข้างหน้าครับ อันนี้คือจะทำตามทุกอย่างที่ผมบอกเพื่อจบถูกไหม ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีทีได้ยินนะครับ
ไม่ลองถามมาก่อนนะ ตอบรับซะแล้ว
โอเคถือว่าพูดแล้วนะ
พี่จะให้ทำอะไรครับ
คนไหนไม่ติดใจปะพวกน้องน้องมีติดใจคนไหนปะพวกเองอะ มีคนไหนว่าในแก๊งเขาที่ไม่ชอบหน้ามีปะ
ผมไม่มีนะพี่
ผมไม่มีครับ
ยังไม่มีนะ
ใช่ครับ
โอเคไอ้ต้นกล้ามีปะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มึงจะมีอีกกูไหมตอนเนี้ย
ไม่มีพี่ไม่มีครับ
โอเค กราบที่อกฝ่าผมอะครับที่โลโก้แก๊งผมอะ แล้วบอกผมขอโทษครับผมจะไม่พูดอะไรกันอีกแล้ว ถ้าทำไม่ตรงหรือว่าไม่ถูกใจผมอะผมไม่ทำใหม่นะ ไหว้ที่โลโก้แก๊งผมอะครับแล้วบอกขอโทษผมจะไม่ทำอีก ไปหาท่าจากครอบครัวตัวเองก่อนได้ครับ ผมให้เวลา5 นาทีเราก็เดินกลับมา ไปให้คนในครอบครัวช่วยหาท่าก่อนไป
ฮะ อ๋อ มันคือ GM เขาลงชุดให้ไม่ทันครับเขาอนุญาตให้ใส่ชุดนั้นได้
เลือกเอาครับ
สีส้มๆใช่ไหม
เลือกเอา
ใช่อันนั้นคือ GM เขาอนุญาตแล้ว
หนุ่ม เองทำได้ปะเพื่อครอบครัว ไปต่อทำได้อยู่แล้วใช่ปะชิวๆนะ
ถ้าผมไม่ทำอ่ะพี่
อ้าว ทีซีครับยังไงเนี่ย
อืม ถ้าเขาไม่ทำก็คุยเรื่องใบเลยครับ คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับมัน ถ้าสมมติ คุยใบกันเราไม่โอเค ทีซีเขาจะมีแบบ ตารางอยู่แล้วครับ
ให้ตัดสินใจทีนึงอะ ถ้าเล่นนี่คือเอาหมดเลยนะเอาได้ limit เลยนะได้ max เลยนะ ไม่เหยาะแหยะมานั่งตีนะ
แป๊บครับแป๊บครับ คุย story อยู่ครับแป๊บนึง
ถ้าอย่างนี้มันก็จะไปขั้นต่ำได้ไงครับในเมื่อเขาปฏิเสธข้อเสนอของผมไปอะ
มันมี limit อยู่แล้วครับแจ็คกี้ต้อง
อืมมันก็ได้ max อยู่แล้วใช่ไหมครับ
มันเป็นแค่เรื่องคำพูดอะครับมันมีตารางอยู่แล้วครับ
โอเคครับ ไงดีครับเรา
โอเค
แจ็คกี้9 ฮาร์ดครับ
ไงดีครับ
ให้โอกาสสุดท้ายนะ
ตัวคุณพีทครับ
ครับพี่
โอกาสสุดท้าย
น้องๆผม ไม่ให้ผมทำ
งั้นคนไหนพูดอ่ะน้องไอ้คนไหนอ่ะ
ผมก็ไม่ยอมให้น้องผมทำเหมือนกันพี่
ครับสรุป
มีอย่างอื่นที่มันดีกว่านี้ไหมพี่
เช่นอะไรอ่ะ ก็เองพูดมาเองวันนั้นทั้งหมดทุกอย่างมีคนไปบีบปากเองพูดไปละคำพูดนั้นอ่ะเองก็พูดเองอ่ะ
แต่วันนั้นที่ผมพูดเจตนาผมไม่ได้มีอะไรเลยนะ สิ่งที่ผมพูดไปกับลักกี้ ผมเล่นกันอยู่ตั้งนานแล้วครับ อยู่ด้วยกัน
เอาเป็นว่า
เอาตามขั้นต่ำก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมเล่นเลยคืนนี้เลย3 ทุ่มก็ได้ครับครึ่งชั่วโมง
โอเคไหมครับซีเคท
ปลด limit นะครับผมยื่นข้อเสนอคือปลด limit ตำรวจหมอ แต่หมอต้อง3เนาะถ้าจะห่อ
ซีเคทว่าไงครับปลด limit ตามเขาไหมครับ ถ้าจะเล่น
เล่นได้เท่าไหร่ครับทีซี
ถ้าตาม TC นะครับเรื่องขัดผลประโยชน์จะเป็น5เคสกับ 1.5M ครับ
5เคสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ5เคสครับ
ได้ครับผม5เคสโอเค ได้โคตรเยอะเลย <laughs> ได้ครับได้
ชั่วโมงเดียวจบ
ก็ผมถึงบอกให้ลองคุยกันก่อนไหมแจ็คกี้เสนอ ซีเคทเผื่อเขาอยากเล่นมากกว่านี้หรือเปล่าครับ
ผมไม่ปลดครับ
ถ้างั้นผมเล่นตามของ TC เท่ากับผมจะได้เลือกหนึ่งอย่างถูกไหมครับถ้าผมไม่ได้เลือกอะไรเลย เพราะว่าผมเป็นฝ่ายถูก กระทำแล้วเขาเรียกผมมา TC เองด้วยเนี่ยผมลืมบอก
ผมไม่ได้เป็นคนเรียกนะพี่
เอาดี หรอ คนในนี้อาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่าคนที่อยู่กาลาเขารู้นะเว้ยน้อง ผมเอาไอ้ตามที่ TC ว่าก็ได้ครับแต่ว่า ผมขอเลือกปลด limit ครับ เลือกแค่อย่างเดียวขอปลด limit
ทางผมไม่เล่นครับไม่ปลด limit ถ้าปลด limit ไม่เล่น
ผมบอกลองไล่คุยกันก่อนไหมครับเสนอใบเสนอตังก่อนไหมครับ
ไม่ผมเอาตามของ TC เลยครับ ผมอะฟังผมเอาตาม TC แล้วว่ามันตกลงกันไม่ได้อยู่แล้วเรื่องเนี้ย
ก็เนี่ยครับถ้าเป็นตาม TC คุณแจ็คกี้เสนอมาแล้วครับก็ถือว่าเสนอ
อ่ะ ของ TC เนี่ยเรียกว่าเสนอเพื่ออะไรครับคืออะไร
เพราะว่าทางแจ็คกี้ก็เลือกว่าไม่ปลด
ได้ครับเอางี้ก็ได้ครับก็คือเอา
ก็ทางฝั่งนู้นเขาก็ไม่ปลดอย่างเงี้ยครับมันก็จบที่ไม่ครับผม
ไม่ต้องปลดก็ได้ครับ TC ไม่ต้องปลดก็ได้ครับไม่ต้องปลดก็ได้เอาตาม5ใบ
โอเคครับ
ได้ครับ5เคสได้
ครับผม โอเคนะครับซีเค
ครับ
ผมให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับผมจะส่งหลักฐานตามไปนะครับ
ได้ครับก็คือเปลี่ยนมาใช้กฎใหม่เรียบร้อยเนาะเปลี่ยนมาใช้ของ
สัญญา
แล้ว
ใหม่เรียบร้อย
ใช่ครับ
แบบนี้เล่นย้ำอาวุธไหมครับ
ตามกฎเลยครับไม่ใช่กฎ TC นะครับกฎในเนี้ยของที่เนี่ยครับ
มันมีกฎประเทศอยู่ครับ
กฎเป็นไงครับทีซี
แต่ว่าก็มีบังคับไฟเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
กฎตามกฎย้ำอาวุธไหมครับ
แต่อันนี้จะต้องเลื่อนเวลา
ใน
ตามกฎคือย้ำครับผม
ย้ำครับตามกฎ
ดูลังเลนะฮะ ดูลังเลนะ
แต่มีบัตรประกันขายนะครับผม
รู้ไหม
บอกไว้ก่อนเลยตรงตู้ครับ
เฮ้
ไม่สามารถส่งของผ่านตู้ได้แล้วนะครับ
เฮ้
ถ้าติดเวลา
เฮ้ เฮ้
ก็จะกินข้าวในตู้เจลได้เลยนะครับกินขนมปังครับปัง แซนด์วิชนะครับ บัตรประกันมีขายตรงตู้อย่างเดียวเลยครับ โอเคนะครับตามกฎหมายสภาเลยครับเดี๋ยวสภาจะส่งสัญญาณให้สองแก๊งครับ
ได้ครับเอ้ยพวกเราไปเล่นลานเพชรไปสองทุ่มครึ่งใช่ปะเทวกาศไปขอบคุณครับ TC เดี๋ยวส่งมาเบอร์ไอ้ทิ้งเบอร์ไว้เขาคนหนึ่งดิน้องพวกเราทิ้งเบอร์ไว้เขาคนหนึ่ง
เบอร์ให้ พี่เบอร์อะไร
แล้วมึงก็แคปไอ้นี่ไปด้วยนะสัญญา
55680
เตรียมตัวมึงไปเซ็ตของที่เลเวลนอกเมืองอะแล้วก็ไปเซ็ตไปเล่นไอ้ร้านเพชรเล็กอะ
ได้ครับพี่
ไปดูว่าร้านเพชรเล็กเล่นไง น่าจะหนัวนะแม่งแก๊งละห้าไอ้ยครอบครัวละห้าคนอะน่าเยอะอยู่นะ
ส่วนของกับพี่เป็น10 ครอบครัวพี่ชาย
ประชาชนเล่นได้ป่าวะ
ไม่ได้น้องเล่นได้ครอบครัวไปดูก็ได้น้องไปดูแนวทางอะ เล่นได้เขายังไม่ประกาศมันเริ่มสามทุ่มอะครับ